ค่ะ
สวัสดีครับเจ๊น้องนะครับผมมาแล้วนะฮะ
สวัสดีค่ะเลข FC ถาหลายหลายอันเป็นเลขลับน้องสาวกทม
อืม
จ้ะ
จะมีสองแบบ เลขฝันตั้งหนึ่ง
จ้ะ
เนี่ย
เลขลับนี่คือบ่เกี่ยวกับฝันเนาะเจ๊น้อง
แม่นจ้ะ
เขาส่งมาแล้วบ่อีหล่ะ
เป็น ส่งมาเมื่อคืนนี้จ้ะ
อัยยะ
โอ
โชคดีของแฟนคลับแล้วพี่น้อง้
7 งวดหลุดงวดเดียวสำหรับเลขลับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ได้ยินข่าวว่าสายแทบไหม้เลยเนี่ยนะ
<chuckles>
FC ถ่ายเยอะนะฮะ
จ้ะเพิ่นก็ถามหา
โทรหาหลาย
หนูก็โทรทักไปลิงก์ให้เมื่อคืนนี้
โอ้
เพิ่นก็ส่งมาแล้วจ้ะ
อื
อืมค่ะ
ม
เพราะว่างวดนี้มันออกเร็วกว่าปกติเนาะ
แม่น
โอ้ยให้ได้นำอีกแน่เด้อพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันเจ๊น้องไปเฮ็ดคลิปเนาะ
ครับ
จ้ะ
บอกถูกตลอดเด้ออกกล้องมาก็ได้งวดนี้ก็ให้ถูกอีกเด้อ
อ่า
คันผู้ใดมักเลขฝันก็ไปฟังความฝันเอาเนาะ
แม่น
7 งวดหลุดแค่หนึ่งงวด
หลุดงวดหนึ่งจ้ะ
โอ้แต่ว่าวิ่งนี่แม่นนะสำหรับ
อืม เลขวิ่งนี่ก็บ่หลุด
รับน้องสาวกทมนะครับผม
เอาบัดนี้อันเป็นเว้าฟังแหน่ที่ไปที่มาของเลขผู้ใดเอามาให้
สิเป็นเลขหมู่เนาะจ้ะ ก็เอ่ยชื่อเพิ่นบ่ได้เนาะจ้ะ เพิ่นก็ส่งมาให้
เอาง่ายๆว่า
ส่งมาให้ตลอดทุกงวดจ้ะ
เพิ่นได้เลขลับวงในมาเนาะ
ครับ
แม่น
ฟังฟังหมาหอน
หมาหอนอยู่
<chuckles> หมาหอนยามกลางวัน
อ้างว่าเจ๊น้องปล่อยเลขหมาหอนไว้ค่ะ
<laughs> อืมหมามาหอนอะไรตอนนี้เนาะ
จ้ะเจ๊น้องได้เลขชุดนี้มาฝันบ่ฝันดีบ่มื้อคืนนี่ฝันบ่
เมื่อคืนนี้บ่จ้ะ
ส่งเป็นตาเข้าบ่ได้เสี่ยงเลขบ่
เสี่ยงอยู่จ้ะ
ว้าย
แต่ว่าก็
บรรยา
หลับ ๆ ตื่น ๆ เนาะจ้ะ เมื่อคืนนี้ นอนบ่ค่อยหลับปานใด
อืม
โอ้ยบรรยากาศที่เป็นจั่งนี้พี่น้องหมาหอน
<chuckles>
จังว่า
เลย
หมาหอนยามกลางวัน
<laughs> โอ้
งวดที่แล้วก็เจ๊น้องก็ได้พอได้ใช้เนาะ
จ้ะ
ค่ะก็เกิดว่า FC เพิ่นถูกนำสิเพิ่นอยากให้ค่าน้ำมูกน้ำมันไปตามหาเลขให้จั่งซี้ก็โทรเข้าเบอร์เจ๊น้องได้เนาะ
จ้ะ
ค่ะโทรได้สะดวกรับเวลาใดเนาะเจ๊น้อง
อืม เอาเป็นยามมื้อแลงก็ได้จ้ะ ยามเลิกงาน
เนาะยามมื้อแลงจั่งสิรับจักโมงค่ะไปหาจักโมง
จ้ะ จักประมาณ 5-6 โมงก็ได้จ้ะ
อืม
5-6 โมงแลง
ค่ะ
แต่ว่าก็ส่งมาแล้ว
ส่งมาแล้วจ้ะเมื่อคืนนี้
อืม
ทักไปขอนำเพิ่น
อืม
FC ถามหาหลายเนาะจ้ะ ก็เลยทักไปขอนำเพิ่นเมื่อคืนนี้
อ๋อเพิ่นก็
เป็นเพื่อนสนิทเลยใช่ไหมครับ
แม่นจ้ะเป็นหมู่
ทำงานอยู่ที่เดียวกันเหรอครับผม
จ้ะ
โอ
เป็น้ ทำงานหม้องเก่าจ้ะ
ครับ
เลขนี้ลับอีหลีเนาะ
รับ
หมาหอนบ่เซา
หมาหอนบ่เซาเลยพี่น้อง
อืม ลับมากเลย
ไปเอามาแต่ไสน้อเลขนี่
วันพระซ้ำแหม
โอ้วันพระอี
ฮะ
<chuckles> มื้อนี้
ก
วันพระบ่
วันพระ
ฟังติล่ะ
อืม
ส่งมาให้มื้อเช้านี้
แม่นๆมื้อนี้วันพระ
ส่งให้วันพระพอดี
อืม
อืมส่งมาให้มื้อเช้านี้
โอ้ ยสิบ่ได้เอาขึ้นหิ้งไปบูชาพู้นบ่
จ้ะ
<laughs> ชุดนี้ หมาหอนแท้
เอา
เจ๊น้องเอิ้นทางช่องแต่เช้าคือพร้อมปล่อยแล้วแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
เพิ่งได้มาเมื่อคืนใช่ไหมครับเจ๊น้อง
อ่ะ มี
ได้มามื้อเช้าจ้ะ
อ่ะ
เมื่อเช้าเหรอฮะ
โอ้สดๆ
แม่น
โอ
ส่งให้วันพ้ระ
ร้อนๆเลยเนาะ
เอาอ่านให้ฟัง
มื้อคืนนั้นทักไปถาม
อ๋อ
ทักไปขอเพิ่นนะจ้ะ
ครับ
ค่ะอ่านให้ฟังแหน่ตัว
อ่านให้ฟังก่อน
อ่ะ
ใดแหน่จดเด้อพี่น้อง
ที่ตัวใดเนี่ยครับ
จ้ะ
จดไว้เด้อ
จดนะครับผม
สิมี อั่น เพิ่นเน้นเนาะจ้ะ
เออ
914เนาะจ้ะ
อืม
914
จ้ะกับ
เลขบนบ่ค่ะ
เลขบนจ้ะ สิมีกับมี934จ้ะ เลขสามตัวสิมีสองชุด
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่น
ตัดเลนบ่
ตัดเลนเอาเด้อจ้ะ เพิ่นเน้น914เนาะจ้ะ ตัวเพิ่นเน้น
อื
มาบน
914
ม
แม่นจ้ะ มาบน
อืม
แต่ว่าคันลงล่างไว้หน่อยๆเพื่อมันมาล่างแม่นบ่เจ๊
จ้ะ
อืม
น้อง เคยหลุดลงล่างบ่
แม่นจ้ะ ก็มีหลุดบ้างอยู่จ้ะ
บัดนี้เลขล่างได้มาตัวใดค่ะสองตัวล่าง
สองตัวล่าง 26เนาะจ้ะ บ่ถิ้มตัวเก่า กับ
ค่ะ
15กับ42เนาะจ้ะ
อืม
อืม
26 15 42เนาะจ้ะ
อ
26 15 42ส่วนสามตัวก็คือหนึ่งเนี่ยก็
ื ม
914กับ
914
อืม
934จ้ะ มีสองชุด
934
แต่ว่าเพิ่นสิเน้น914จ้ะ
เลขวิ่งเด้อค่ะ เลข
เก้า
อืม
วิ่งเด้อจ้ะ
วิ่ง1กับ9เด้อจ้ะ
วิ่งหนึ่งกับเก้า
อ๋อวิ่ง
แม่น 1 กับ9 จ้ะบนล่าง
เลขลับน้องสาวกทม
เลขวิ่งนี่สิบ่หลุดเลยแม่นบ่น้อง
แม่นจ้ะ เลขวิ่งบ่หลุด
บ่เคยรู้จักพี่น้องจะปัญหามาเนี่ยเนาะ
จ้ะ แต่ว่าบนล่างนำเด้อจ้ะ
อืม
ครับสองตัวนี่เน้นตัวใดครับสองตัว
อืม
สองตัว เน้น42จ้ะ
อ๋อ
42
โอ้โอ้
142
อ่ะพี่น้องวงกลมไว้นะวงกลมตัวเน้นเนาะค่ะ
เน้นไปที่ 42
แต่ว่า FC ก็เลือกเอาหรอว่าเนาะมัน
ครับ
ตัดเลนเอาสามตัวตัวใดเฮาบ่มักเฮาก็พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางล่ะค่ะ
อันขออนุญาตถามเจ๊น้องครับอันเลขลับนี่มาจากทางใดครับ
อั่นหมู่ส่งมาให้จ้ะ
คิดว่า
เป็น
หมู่เอามาจาก
เลขลับเพิ่นเพิ่นก็บอกบ่ได้คือกัน
อ๋อ อ๋อบอกบ่ได้
โอ
ตะกี้เจ๊น้องอยู่ไสตะกี้
้บอกไม่ได้นะฮะ
แต่กี้เฮ็ดงานอยู่ทางกรุงเทพพู้นจ้ะ
โอ้
แม่น ไปพ้อกันอยู่พู้น
อืม
พ้อกันอยู่ในโรงงาน
เพิ่นก็ส่งมาให้ตลอดจ้ะ
โอ้
เอาง่ายๆว่าหลุดมาแต่ทางกรุงเทพ
ครับ
อ๋อ
แม่น
เลขลับกรุงเทพ
หลุดมาไกล
เลขซอง
เลขซองพร้อม
มันเข้าเรื่อยเด้อพี่น้องเขารับเลขลับของเขาน่ะเลขลับ
อืม
อ๋อ
วงในของเขาน่ะ
เป็นเลขซองบ่คะ
อืม
จ้ะ
เขาส่งมาให้
ซองนี่สิหลายหมื่นอยู่เดะเนาะ
<chuckles>
เอาว่าโรงงานเขาถูกเบิด
อืม
แม่นจ้ะ
เจ๊น้องก็จนได้เซาเฮ็ดงานพู้นล่ะ
<laughs>
<chuckles>
<laughs> ถูกดู๋บ่ค่ะเจ๊น้อง
ถูกดู๋อยู่จ้ะ
อ๋อส่วนมากเลขเจ๊น้องเล่นเลขวิ่งหรือว่าจับคู่คะ
ก็ทั้งสองจ้ะ สิเน้นจับคู่ เลขวิ่งก็ซื้ออยู่จ้ะ
อืมคือจะวิ่งบ่พลาดตลอดคือเลขวิ่งแม่นบ่
จ้ะวิ่งบ่พลาด จ้ะ
ถูกดู๋ค่ะจนได้
อืม
พักผ่อนเนาะได้เซาเฮ็
จ้ะ
ถูกจนได้ออกจากงาน
ดงาน เป็นหยังจั่ง
<chuckles>
เลิกทำงาน
เซา
กับ อั่น กลับมาอยู่บ้านแล้วจ้ะ เมื่อย
มันเมื่อย
จ้ะ
นั่งเอาเงินเลขบ่เมื่อย
น่ะเอาเงิน <chuckles>
<laughs>
<laughs> เอาโซ่ให้เบิ่งจักบาทเนี่ยบาทเนี่ย
ไหนดูตัวเลขหน่อยครับผม โอ
จับ้นิ่งๆยับ
ครับผมนิ่งๆเลยครับ
จับนิ่งๆเลยเด็ด
กล้องซูมหานะฮะ
ค่ะเป็นแนวทาง914 934ล่าง26 15 42วิ่ง1กับวิ่ง9นะคะ3ตัวนี้เน้นบนแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
ตัดเล่นด้วยนะคะเป็น91เป็น14เป็น94แต่ว่าเพิ่นเน้นมา914ตัวรองนี่934ค่ะตัดเล่นนำ 934 ก็ได้
แม่นจ้ะ
เป็นแนวทาง FC รอคอยมาโดนตั้งแต่ออกกล้องมากับท่านได้รถเนาะกะหลังไมค์ก็ถือดู
ครับ
แม่น
พิจารณาเบิ่งค่ะ ที่น้องเพิ่นเอามาฝากพี่น้อง นอกจากเอาเลขลับมาฝาก กลับไปหาแนวทางมาฝากหลายอาจารย์ก็ให้เลือกเอาเนาะ
แม่น
ครับผม
แบ่งปัน
เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
ค่ะชมเพื่อความบันเทิงก็ได้เจ๊น้องคนดวงดีพี่น้อง โอ้มักนำอยู่เด้ละ914
อืม
ถือแน่แม่สิให้ค่าน้ำมันเจ๊น้องเนาะค่ะเนาะ
<chuckles>
ค่ะจั่งใด
เจ๊น้องชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ สำหรับชอบนะครับผม ส่วนตัวนะ
ส่วนตัวบ่จ้ะ
ครับผม
มักสามตัวมักนำเพิ่นอยู่จ้ะ
อืม914
แม่น
หรือว่าบางท่านอาจจะชอบเป็น614ก็ได้
จ้ะ
634ก็ได้นะครับผม
แม่น
แล้วแต่
9กับ 6ตัวเดียวกันเนาะจ้ะ
ดุลพินิจ ตัวเดียวกันใช่ไหม
แม่น
อืม ครับ
15ก็งามเดะจ้ะ 15 42
โอ
เป็น
้
แล้วแต่เฮามักแต่ว่าก็สามคู่หนึ่งดอกเนาะ
สองตัวเนาะจ้ะ
ครับ
26ก็อาจสิมาตัวเก่าก็ซื้อไว้น้อยๆก็ได้เนาะเจ๊น้องคันเฮาบ่มัก
จ้ะ ลองซื้อไว้น้อยน้อยเบิ่ง
ตัวใดบ่มักเฮาก็ตัดออกแล้วแต่ดวงคือกันเนาะ สำหรับเจ๊น้องก็สิจัดไว้หมดพู้นล่ะ
แต่สายวิ่งนี่วิ่ง1กับ
<chuckles>
ค่ะ
9 ใช่ไหมฮะ
วิ่ง 1กับ9จ้ะ
ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเจ๊น้องเนาะ นี่นะครับผมให้ FC แคปหน้าจอไว้นะครับผม914 934นะฮะ26 15 42นะครับวิ่ง1กับ9นะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับก็ต้องขอขอบคุณเจ๊น้องนะครับผมสำหรับเลขลับน้องสาวกทมนะครับผมครับขอบคุณครับ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณเจ๊น้อง